โฉมหน้าสาวที่เคียงข้าง วิน เศรษฐีเมืองลาว ที่คนแห่เชียร์ให้จีบเบลล่า เรียกได้ว่าเป็นกระแสบนโลกโซเชียลทันที หลังจากที่นางเอกดังอย่างเบลล่าราณีแคมเปญได้มีโอกาสไปถ่ายภาพคู่กับหนุ่มหล่อขาวตี๋ ยิ้มหวานใจละลาย เคมียังเข้ากันดีมากจนทำเอาชาวเน็ตแห่จิ้นและพากันขุดประวัติว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครมาจากไหน โดยมีคลิปที่ทั้งคู่กำลังถ่ายภาพลงใน TikTok ทั้งฝ่ายชายทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความสนใจ ทั้งชมว่าเบลล่าใส่ชุดลาวน่ารักมาก ทั้งนี้เมื่อไปส่องโปรไฟล์ของฝ่ายชายก็พบว่าเขาคือวิน วิลเลี่ยม นักธุรกิจชาวลาว เป็นพ่อค้าออนไลน์ชื่อดัง มีคนตามใน TikTok มากกว่า 700,000 ราย และเป็นหนุ่มใจบุญที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยเข้ามาเจอกับเบลล่าราณี เพราะได้ร่วมงานกันในฐานะพรีเซนเตอร์ของธนาคาร LDB หรือธนาคารพัฒนาหลวงลาวนั่นเอง แต่แล้วก็ต้องดับฝันจิ้นแห่เชียร์ให้จีบเบลล่าเมื่อมีชาวเน็ตได้เผยว่าหนุ่มวิน วิลเลี่ยมไม่โสดแล้ว แถมแฟนสาวยังสวยอีกด้วย ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย